รายการสี่สิบ
ไม่ขำ
ครับ
ในช่วงอะไรหัวเราะอะไร
มันแซวเมื่อกี้
ทำไม อะไรครับ
อะไร
เขาบอกเป็นเป็นที่ส่องกบ
อ๋อ รับจ็อบตอนกลางคืนหรือเปล่า
เออ
กลางคืนนี่
เนี่ย
เออเอาเอาดูไกลเหมือน
เก๋ ไม่จริงโดนตีหัวมา
อ๋อเหรอ
กลัวไม่สวยก็เลยพันมา
เออ หรือว่าเป็นม็อบเป็นม็อบอีกประเภทหนึ่งหรือเปล่า
อะไรอะไรเรา
เออเขามีกู้ชาตินี่เป็นกุ้ยช่ายอะไรอย่างเงี้ย
ปุยชาย น่ารักชอบชอบ
ขายกุ้ยช่ายอยู่
เออส่องกบเออส่องกบนี่ก็ดีนะ
เออ
เนี่ยเวลาแบบที่เขาทำจะมีหมวกก็มี
อืมฮะ
เออ
ดึกๆก็ได้ไง
แต่มันมันเบี้ยวๆนิดนึงมาดูไกลๆมันเหมือนว่าคนคนส่องกบคนตีกบเนี่ยตา เออเออเหมือนตาตาเขอะ
อ่าตาจะเก๋นิดนึง
เพราะเออตาเขเพราะมันต้องส่งส่องข้างๆทำเออแล้วทำไมไม่ไม่ส่องให้มันตรงๆไงให้อยู่กลางหน้าผาก
ครับมองเลยนะ
สนุก เห็นวิธีกับพี่ปุ้ยสนุกก็ดีใจแล้วค่ะค่ะ
แหมนานๆทีเอาหน่อยเอาหน่อย
อ่ะ
อ้าวอ้าวอ้าวมีอะไรกันนี่
ใส่ โหมันยาวมากค่ะเรื่องเล่าก่อนนอนค่ะเป็นเรื่องของลิงกับลาค่ะ
ครับ
เอาละเขาบอกว่ามีหญิงชาวบ้านคนหนึ่งเนี่ยนะคะ
เราไม่ใช่ไม่ใช่ปลิงกับปลา
ลิงกับลา
ลิงกับลา
อ๋อ
ลาฟังฝน
ปอปลาไปอัดไหน
อยากฟังเรื่องปลิงกับปลา
เอาอันนี้ก่อนแล้วกัน
อ๋อลิงกับปลา
แหมเอาปอปลามาใส่หน้า
โอ้ หญิงชาวบ้านคนหนึ่งนะคะอาศัยอยู่คนเดียวในกระท่อมค่ะด้วยความเหงาค่ะก็เลยหาสัตว์มาเลี้ยงไว้เป็นเพื่อนสองตัวคือลิงกับลาค่ะ
ฮะ
วันหนึ่งค่ะหญิงชาวบ้านออกไปตลาดต้องออกไปข้างนอกก็ต้องไปซื้ออาหารเนี่ยนะปรากฏว่าเธอกลัวว่า สัตว์นี่จะต้องแบบเดินเพ่นพ่านอะไรอย่างเงี้ย
อืม
เธอเธอก็เอาเชือกมาผูกคอลิงค่ะแล้วก็มัดขาลาไว้ทั้งสองข้างค่ะ
อืม
ป้องกันไม่ให้สัตว์เลี้ยงเนี่ยเดินเพ่นพ่านอยู่ในกระท่อม
ครับ
ได้รับความเสียหายอะไรอย่างเงี้ยนะคะ
ฮะ
ทันทีที่หญิงสาวไปจากบ้านปั๊บเนี่ยนะคะ ลิงก็ค่อยๆคลายปมเชือกอาลิงมันซนไง
อ๋อ
มันก็แกะปมเชือกของมันออกไปนะคะจากคอแล้วก็เดินไปนะคะแกะเชือกที่มัดขาลาด้วย
อ่า ออกหมดเลย
ใช่แล้วลิงก็เป็นไงล่ะซนไงกระโดดโลดเต้นดีใจใหญ่เลยทั่วกระท่อม
อืม อืม
คุยของเละเทะไปหมดเลยนะคะทำให้ข้าวของต่างๆเนี่ยล้มระเนระนาดบ้านรกเละเทะเลย
อืม
แล้วก็เอาแบบว่าเสื้อผ้าของของหญิงชาวบ้านคนนี้เนี่ยนะมาฉีกมากัดมาคุยอุ้ยเละค่ะเละค่ะก็ลาเนี่ยก็ได้แต่มองดูสิ่งที่ลิงทำยืนเฉยๆทำอะไรไม่ได้เพราะเป็นลา
เละ อืม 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 ใช่
นิ่งอ่ะสักครู่ค่ะหญิงชาวบ้านคนนั้นกลับมาจากตลาดค่ะ เจ้าลิงเห็นเจ้าของเดินมาแต่ไกลก็ฮ่ามาแล้ว เอาเชือกมาผูกคอไว้เหมือนเดิม
อืม
ลิงอะนะ
ลิงมันฉลาดไงแต่จริงๆค่ะเอาเชือกมาผูกคอไว้เหมือนเดิมแล้วก็ส่วนลาเนี่ยก็ปล่อยไว้อย่างนั้นแหละแล้วก็นั่งอยู่เฉยๆสงบค่ะ
โอ้แต่จริงๆครับ อืม อ๋อ อืม
หญิงชาวบ้านกลับมาเปิดประตูเห็นของอุ้ยแล้วนี่แล้วนะตกใจแล้วด้วยความโกรธค่ะ
อืม อืม
ก็มองไปเกิดโทสะอย่างรุนแรงหันไปมองลิงอ้าวลิงมีเชือกผูกคออยู่นี่
อืมเหมือนเดิมไม่มีอะไร
อืม
อ้าวหันหันมองลาลาไม่มีเชือก
ผิดปกติ
อืม
เธอก็เลยทึกทักค่ะคิดเอาเองเลยว่า
อืม
ลานี่แหละคือตัวที่ทำให้บ้านเป็นอย่างนี้
อืม
อืมทำให้กระท่อมเนี่ยเละสภาพแบบโอ้โหคือว่าเละมากๆอย่างนี้แล้วกัน หญิงชาวบ้านก็เลยไปหยิบท่อนไม้ค่ะหยิบมาจากนอกบ้านท่อนใหญ่ๆเลยนะด้วยความโกรธค่ะบรรดาโทสะ
ฮะ
ตีลาตีตีตีจนตาย
อืม โอ้
อา
ลาตาย่เลยนะครับ
โดยลาเนี่ยนะคะทำอะไรไม่ได้เลยตายอย่างเดียวค่ะ
อ่า
เรื่องเล่าก่อนนอนคืนนี้นะคะต้องการชี้ให้เห็นถึงความเป็นผู้นำของหญิงชาวบ้านที่ไม่พิจารณาเหตุการณ์ให้ถ่องแท้ค่ะเชื่อแต่สิ่งที่ตนเห็นแล้วลงโทษไปตามความรู้สึกและประสบการณ์ส่วนตัวค่ะ
อืม อืม อืม
เธอมองเห็นข้าวของเสียหายและมองเห็นลาที่หลุดออกจากเชือกเนี่ยก็เลยตัดสินเลยว่าลาต้องเป็นผู้กระทำ
อืม
แต่ไม่ได้มองเลยว่าลาไม่มีปัญญาจะแก้เชือกเอง
อืม
ลาไม่มีนิสัยที่ชอบรื้อทำลายเธอมองเห็นลิงเนี่ยยังถูกเชือกผูกคออยู่เนี่ยนะคะก็คิดว่าลิงเนี่ยไม่ใช่ผู้กระทำแน่นอน
อืม อืม
แล้วมองไม่ออกค่ะว่าผู้ที่น่าจะแก้ปมเชือกเองได้เนี่ยน่าจะเป็นลิงและมีนิสัยชอบรื้อทำลายก็คือลิง
อืมอืม
ซนก็คือลิง
อืม
ถ้าเกิดว่าเธอเนี่ยนะคะรรู้จักสำรวจร่องรอยความเสียหายสักเล็กน้อยนะคะสังเกตดีๆเนี่ยเธอจะพบรอยเท้าและฟันของลิงเนี่ยกระจายไปทั่วห้องเลย
อืม อ๋อ
แต่เธอจะไม่พบรอยเท้าของลาเลยค่ะเพราะลาไม่ได้เคลื่อนที่ไปไหน
อืม
เหตุนี้แหละค่ะเขาบอกว่าเหตุที่องค์กรของเรานี่ต้องเหน็ดเหนื่อยทรมานกันอยู่ทุกวันนี้นะคะเพราะความสะเพร่าของผู้นำที่ปล่อยให้ลิงสร้างปัญหาและลารับเคราะห์ค่ะ
อ๋อ เรียกว่า
ลิงสร้างปัญหาลารับเคราะห์ดีมากๆลาก็เปรียบเสมือนคนที่ปฏิบัติงานได้ตามหน้าที่แต่ไม่ค่อยมีปากมีเสียง
อืม อืม
พูดจาตรงไปตรงมาแต่ไร้เล่ห์เหลี่ยมกลโกงใดๆทั้งสิ้นแต่ลิงเนี่ยก็เปรียบเสมือนคนที่ฉลาดแกมโกงพูดมาก present เก่งขี้ฟ้องอ้างอิงตำราสารพัด
อืม ครับ อืม อืม
แต่ไม่เคยทำงานจริง
อื
อืม
มคือไม่ดูให้ละเอียดนะฮะ
ถูกต้องค่ะ
โมโหจนตาลาย
ตาลาย
ทำให้ลาตายเลยอืม
ลาตายเลย อะไรอย่างเงี้ย
ทั้งหมดที่เล่ามาเรียนให้ทราบนะฮะสำหรับท่านที่กำลังคิดมาก ไม่มีนัยยะทางการเมืองแฝงอยู่เลยนะครับ
ครับอย่าเครียดครับอย่าเครียดอย่าไปเกรงนะครับนะฮะ
ไม่เกี่ยวนะครับอย่าเครียดนะครับ นะฮะแล้วอาทิตย์หน้าเขาจะมาเล่าเรื่องปลิงกับปลาให้ฟังให้ได้
เดี๋ยวดูถ้ามันจะมาได้ยังไงนะฮะ
จะหา จะหามาให้ค่ะ
นะ
ลิงกับปลาวะ
ราตรีสวัสดิ์ครับ
อะไรด้วย
สวัสดีครับ